เพิ่นถูกตลอดตะบันนาไส้ไอ้อยู่ต่างประเทศเพิ่นโทรมาบอกพ่อบอกแม่พอได้ผู้ละล้านสองล้านก็เอาละ
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้อาจมีแนวทางชุดเด็ดชุดดังชุดด่วนมาฝากนะครับล่าสุดตามเจอแล้วได้มาแล้วนะครับสำหรับชุดเดียวเลขลับจากต่างประเทศนะครับที่ว่าลูกสาวโทรมาบอกแม่นะครับงวดละชุดงวดละเม็ดนะครับผมชุดเดียวคือ2ตัวนะครับผม2ตัวชุดเดียวถูกตลอดนะครับตอนนั้นคนซาหลายหลายนะครับแอดนำหาจังใดก็บ่เห็นเพราะว่า เลขลับชุดนี้นะปิดเงียบมานะครับผมซื้อเฉพาะ คนรู้จักกันเท่านั้นนะครับตอนนี้เจ้ามือหรือว่า ผู้คนขายนะบอกกล้ารับนะครับไม่มีใครกล้ารับถ้าว่ามาจาก ลูกสาวจากต่างประเทศนี่บ่มีใครกล้ารับเลยนะครับผมมีแค่2ตัวชุดเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นตัวใด ไปรุ่นไปรับชมน้ำกันนะครับล่าสุดพ่อ สัปเหร่อได้มาแล้วนะครับแล้วก็พ่อสัปเหร่อก็ได้ชุดเดียวเหมือนกันนะครับตัวใดไปรุ่นไปรับชมน้ำกันนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม พ่อนั่งถ่าแล้ว น้ำพอโทรหามื้อเช้านะครับ นะครับ
อีกอันนึงพอ จังบ่ค่อยแข็งเท่าอันนี้
นะครับพ่อตั้งกล้อง
ที่เดียวคือกัน เป็นแบบโค้งสิแหละคือกันเอาตัวนี้ล่ะ
สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีพ่อสัปเหร่อนะครับผม
เออ
โอ้หลังจากที่ว่า บ่ได้เลขบักเขือบ่ได้มาหาพ่อจักเที่ยเลยครับผมทุกมีแต่โทรมาหา
อืม
เลขบักเขือบ่ได้เลยบ่พ่อ
บ่เขียบ่ได้ใส่บ่ได้ไปแต่นั้นเพิ่นก็ว่าให้บ่เห็นหน้าอยู่
ครับ
อืม
เสียดายแฮงเนาะพ่อเนาะเลขบักเขือนี่ได้ยากครับอีหลีแต่ได้มานี่คือ2ตัว3ตัวเป๊ะเลย
เออ เออ เออ
ครับ แต่ผมได้ยินข่าวว่าอีพ่อได้ยินข่าวเลขลับต่างประเทศ
เออ
ที่ว่าลูกสาวโทรมาบอกแม่ให้ซื้อ
เออ
ถูกตลอดนี่ถูกอีหลีบ่พ่อ
เพิ่นถูกตลอดตะบันนาไส้
อ๋อครับ
หมู่หนึ่ง
ครับ
เพิ่นถูกตลอดลูกเพิ่นได้เพิ่นก็โทรมาบอกพ่อบอกแม่ซื้ออยู่ทางบ้าน
ครับ
มันมาเข้ากับเลข บ้านเฮา
อ๋อ
เพิ่นก็โทรมาเมื่อวานนี้แต่ว่าเลข93นี่บอกแต่ก่อนแล้ว
ครับผม อ๋อครับผม อ๋อคือ93นี่ตรงกับผู้ใดพ่อ
ฮะ
ตรงกับผู้ใดครับผม
ตรงกับอาจารย์เพิ่นบอกอยู่ บ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋ออาจารย์อยู่วัดบ้าน
อยู่วัดบ้านเพิ่นบอกก่อนเอาบ่แม่น63 93ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ เพิ่นโทรมาบอกแม่เพิ่นแล้วก็คือ93ว่าติพ่อ
บอกแล้ว93 93นี่คือมาแต่ต่างประเทศ
ครับ
ลูกเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเพิ่นโทรมาบอกพ่อบอกแม่
93 อ๋อ
ศึกษากันอยู่มื้อเช้านี่
ครับ
บอกเพิ่นแล้วว่า มันมีสองตัวคันบ่93ก็63เด้อซั่นน่ะ
อืมแต่เพิ่นโทรมาบอกนี่คือ93
บอก เพิ่นโทรมาบอกแต่ต่างประเทศนั่นคือ93แต่ว่าเลขเฮาได้มานั่น63
ของพ่อได้มานี่คือ63
63
พ่อได้มาจั่งใดครับ63
เอาเพิ่นหยิบช่วยให้4อัน
อ๋อ
เอาไปวางไว้ข้างหีบ
ครับ
พอดีไปยกขึ้นไปเดี๋ยวเห็นเลข63อยู่หั่น
อ๋ออยู่ในส่วยว่าติพ่อ
อยู่ในช่วยเฮาหยิบดอกไม้จากนั่นใส่น่ะ
ครับ
ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งใส่
ครับ
มีเฉพาะอยู่ข้างซ้ายข้างเดียว
ครับ
ซุมนั้นก็บ่มีมีอยู่อันเดียว
มีอยู่เดียว63
มี63พอดีเผาแล้วย่างลงไปไปหาอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นก็ถามแล้วก็บอกเพิ่นควักไป
ครับ
เลยบอกเอ้า มานี่มานี่สิบอกเลขว่าซั่น
ครับ
อย่าลืมเด้อ63ว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นไป สวดหน้าไฟอยู่หั่น
อ๋ออาจารย์ก็ได้63คือกัน
อาจารย์ก็ได้63เหมือนกัน
อ๋ออีพ่อก็ได้เห็น63
ได้63มาแต่ก่อนนั่นแล้ว
อืมครับครับ
ตั้งแต่ไปเผาผีมาอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นให้93ผู้หนึ่งให้63
ครับ คือ93นี่ไปตรงกับเลขลูกสาวต่างประเทศ
93นี่โทรมาแต่ต่างประเทศโทรมาหาแม่ก็เลยบอกแม่ว่าให้แม่ มี63โอ้93ตัวเดียวว่าซั่น
ครับ
ตัวเดียวนั่น แต่ว่าเมื่อเช้านี่อาจารย์เพิ่น เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งนี่เป็น3ตัว
ครับ
เพิ่นเขียนให้ไม่ออก
ตัวใดพ่อ
763
อืม763
763ตัวเดียว ตัวอื่นเพิ่นก็บ่นั่น มันเขียนบอกกันนั่นล่ะ เพิ่นยังว่าสิเอาบ่มีดอกเลขตัวเก่าว่าซั่นแต่ว่ามันมีคือสิมีเก่าซั่นน่ะว่าคันมันออก97อยู่นี่
เมื่อกี้มันออก0 09ครับ ออก09ออกก่อน
แต่ว่างวดนี้เพิ่น
เอาดิ
ก็มั่นใจเพิ่นก็มั่นใจเพิ่นคือกันอันนี้ก็มั่นใจคือกัน
ยัง ครับ
เพราะว่าเฮาเพิ่นหยิบช่วยขึ้นนั้นมา
ครับ
ช่วยเฮาต้องไปวางไว้
ครับ
ทั้งหัวสองทั้งตีนสอง เปิดไปไฟใหม่ออกมาแล้วไปเห็น เลข63
อ๋อครับผม
อยู่ช่วยอันเดียวแต่เก่าบ่เคยเห็นนี่
ครับ พ่อปกติพ่อสิเฮ็ดบักเขือผ่าบักเขือใส่ผ้าขาว
เออ ปกตินี่จะเอาบักเขีย ปาดบักเขียไว้เด้
ครับ
ใส่หีบไว้ เวลาเราไปเผาเขาจะคอยเบิ่งอันนั้น
ครับ
เพราะที่มันบ่ได้ บ่ว่ามันยากบ่ได้ไปเฮ็ดให้
บ่ได้เฮ็ด ก็เลยไปเห็นอยู่ในถ้วย
แต่บ่เช้าว่าสิเบิ่งขันน้ำมนต์ค่ายากข้างนอกเลยบ่ทันได้เบิ่งจ้อยเพิ่นสวดแล้ว
เฮ็ดถ้วย ครับ
ก็ได้เบิ่งขันน้ำมนต์มันก็ ถือคือกัน
ครับ
มีแต่ว่าเฮาผู้มีแววเบิ่งมันจะค่อยออก
ครับ
คันผู้เบิ่งบ่ออกก็บ่ได้คือกัน
ครับ
ก็พูดขันน้ำมนต์
อ๋อคันผู้เบิ่งบ่เป็นก็บ่ได้แม่นบ่พ่อ
ผู้เบิ่งบ่เป็นก็โอ้ยเป็นหยังขี้เกียจงอซื่อๆเพิ่นว่าเด้บัดนี้
ครับ
แต่ว่าอันนี้บ่ได้เบิ่งมื้อเช้านี่ พอได้เบิ่งอีเทียนมันก็แม่นคือกัน
ครับ
แต่ว่าเน้นคักๆนี่พอเน้นคือจัก63มัน เพราะว่ามันอยู่กับช่วย
อืม พ่อเน้น63นะครับ
ได้63แต่ว่าอาจารย์เพิ่นมาเพิ่มเลขให้ได้มื้อเช้านี่
ครับ
เมื่อวานนี่ก็ไปเก็บดู มื้อเช้านี่ หมายพระเขาทำบุญแล้วเพิ่นก็บอก เพิ่นฉันเขา ว่าท่านเยี่ยมใจ
ครับ
เอาให้แน่อาจารย์ เลยไปหาเอาซองมาเพิ่นก็เลยเขียนให้ก็เลยปันกันอยู่ เฮียนงานมัน
ครับ
ปันซื้อดอกลางคนก็บ่ซื้อดอก ขอสลอซื่อๆขอซื่อๆขอ
ขอซื่อๆ อืม
แต่ว่าก็จะพากันลืม
ครับ63ผมสิซื้อไว้อยู่พ่อ6336เพราะว่าผมฝันว่าถ้าเจ้ามายิง ยิงเขาทั้งหน้าเขาฮอดทั้งหลังพ.ศ. 63
นั่น
เดี๋ยวผมสิซื้อไว้หาเที่ยได้
ซื้อไว้แน่
63
พี่น้องผู้ใดคันได้เปิดคลิปเบิ่งแล้วก็ ซื้อไว้จักเล็กจักน้อยพอได้ฟัง
ครับ
พอได้ผู้ละล้านสองล้านก็เอาละ
โอ้ เอาล้านสองล้านเลยพ่อ บ่ต้องเอาน้อยดอก <laughs> เอาหลายๆโลด
บ่ต้องเอาน้อยดอก
แต่เลขลับ
บัดนี้เมื่อไปเผาผีหั่น เขามาขายลอตเตอรี่
ครับ
เรียกเกี่ยวแก่กับ25เขาซื้อกันหมดมื้อนั้น
ซื้อหมด มันว่า25
25มา3คนก็ซื้อหมด3คน
เพิ่นไปได้มาจั่งใด25คือมาดังคัก
จัก เผาอยู่บ้านหนองไผ่นี่ไปเชียงไทยเมื่อเอากระดูกเขาธาตุหั่น
ครับ
เพิ่นได้2 โอ520
520เลขเสี่ยงทาย
เลขเชียงไทย จุดธูป
อ๋อ เอากระดูกใส่ถาด
เอากระดูกเขาธาตุแล้วก็เชียงไทย
ครับ
แต่เก่ามันก็เข้าดีอยู่
ครับ
มัน พอดีเข้าว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่พ่อใหญ่ว่าซั่น
250
เจ้าเชียงไทยให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ก็เลยเอาธูปมาจุดให้
อ๋อเป็นทูบ
520นะ
520บ่พ่อ
บ่แม่น205
520
520
อ๋อนึกว่า250อ่า
นี่ล่ะ
อ๋อเจ๊
ก็พากันชิมเบิ่ง
ครับ ซิมผู้ละล้านสองล้าน
ผู้ละล้านสองล้านก็พอเอา
<laughs>
ซื้อตัวคันบ่ซื้อบ่ได้ฟังนำหมู่เด้
ครับ
คันถ้ามันออกมาเพิ่นสิฮ้องโอ้ยเสียดายเด้เพิ่นสิว่าเด้ <laughs>
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมตัวนี้
ครับ
แต่ว่านี่ก็คักมันสิบนข้างล่างเท่านั้น63
โอ้ตัวเดียวนึงก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างหมดแล้ว
บ่มันแต่ว่ามันสิออกบนหรือออกล่างเท่านั้น
นั่นแหล้วซื้อทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่ว่าเลขเชียงไทยหั่นอยู่ ธาตุบ้านหนองไผ่หั่นก็ได้ 2520
อืม ครับ
ซึ่งก็ซื้อ5225เขาเหี้ยวอยู่หั่นปานไปบุญเดือน4พุ่นน่ะไปเบิ่งนำ
อ๋อ
บ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งไง
<laughs> แล้วจะพากันหุ่มซื้อ25
เอา ก็เลยไปพากันไปซื้อ 25 250นี่
ครับ ครับ
ลางคนก็ซื้อ20อยู่ดอกแต่ลางคนก็เอาแต่52 25กลับไปกลับมาอยู่
อืม แล้วแต่5225กัน เอ้าตรงนี้ที่ไปที่มาแล้วเด็ก25 52
เออ
<laughs> พากันหุ่มเอาหมดบ้าน
โอ้ย ไปเฮียงงานเขาเจ้าซื้อเอาหมด
อ๋อคันมีตัวนี้เขาเสื้อหมด อ่า
แต่บ่ทันได้บอกเขาเจ้าว่า63นี่
ครับ
เขาเจ้าซื้อก่อน
ครับ
52 25เขาเจ้าซื้อเอาผู้ละ4ใบ5ใบเนาะ
โอ้ย
ใบละ100กว่าบาท
อ๋องวดนี้มันเนาะพ่อเนาะ
แล้วโชคหมานทุกคนผู้ใดได้ยินก็ซื้อเอา
มัน ถือคักๆครับผู้ใดอยากถือก็ซื้อเอา
ผู้ใดอยากถือก็ซื้อเอาผู้ใดอยากฟังก็ซื้อเหี้ยวซื่อๆบ่ได้ก็ เหี้ยวนำเขาไป เซโยนำเขาไปดีใจนำทุกคน
ครับ
ขอให้มันถือ คันได้ฟังแล้วก็ ซื้อเอา
ครับผม เอาขอบคุณครับพ่อสำหรับแนวัทางครับผมขอบคุณครับผม
คร บครับครับสวัสดีครับสวัสดี
นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับของพ่อสัปเหร่อนะครับผมแล้วก็เลขลับลูกสาวต่างประเทศนะครับโทรมาหาแม่นะครับผมบอกว่าให้ซื้อไว้นะครับเพราะว่า ชุดนี้นะครับผม แอดตามตั้งแต่ ต้นปีนะครับ ต้นปีหรือว่าปีกายนี่แหละเพิ่นโทรมาให้แม่เพิ่นซื้อ ตลอดนะครับ ถูกตลอดถูกจนคนซาว่าให้ไปหาไปตามเนี่ยนะครับ แอดก็ไปแล้ว บ่เห็นบ่รู้นะครับ หาไม่เจอก็เลยพักไปอยู่ดีๆพอไปงานศพไปนั่น ไปได้ยินข่าวนะครับ เห็นโทรบอกกันพอดีพอดีนะครับ ผมเอาพ่อเพิ่นก็เอามาฝากนะครับ ผมโอ้ขอบคุณพ่อหลายๆนะครับ ผมที่ นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับ FC แฟนคลับแฟนช่องของก้าพารวยนะครับ ผมสำหรับแนวทางนะครับแอดเอาขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ